สวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ Hello everyone for watching thank you so much. สวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลัง สวัสดีค่ะพี่น้องทักทายรอบดึกวันอาทิตย์ค่ะ อืม สองห้าหกเจ็ด หนึ่ง สองห้าหกเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ Hello everyone for watching thank you so much. ดีค่ะเก้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบทั้งเก้าล้านดวงใจ โอ้มื้อนี้มาเก้าล้านดวงใจแล้วพี่น้อง เอฟ ซี มาหลายแล้ว เอฟ ซี มาให้กำลังแรงใจ ได้ตั้งเก้าล้านดวงใจ สวัสดีค่ะสิบล้านดวงใจโอ้ยพี่น้องได้สิบล้านดวงใจแล้วขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสิบล้านดวงใจ เฮ็ดอันอันนั้นก่อน ขอบคุณทั้งเก้าล้านดวงใจเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังแรงใจเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งทั้งนอกทั้งในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆทั่วโลกทั่วไทย ขอบคุณหกล้านดวงใจเก้าล้านดวงใจเด้อพี่น้องเพื่อนขึ้นไปสองบ้าน ขึ้นเอาชั่วโมง ขึ้นป่าดวงสองกับ Duangduean49 สวัสดีค่ะสิบเอ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสิบเอ็ดดวงใจหลายๆสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั่วไทย ทั่วโลก สวัสดีรอบดึก สวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่ยู Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you เปิดการมองเห็นพี่น้อง เปิดการมองเห็นขอบคุณหลาย ๆ เด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้หนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องสิได้แล้วแล้วสิได้ส่งงานพี่ยูแหน่บ่ทันได้ส่งงานพี่ยูจักเที่ยอยู่